สวัสดีค่ะ อย่าเห็นหน้าเลยนะคะ ไม่อยากให้ท่านผู้ชมเห็นหน้า เพราะเดี๋ยวจะกลัวค่ะ จะเล่าเรื่องบนรถบัสให้ฟังเมื่อวานนี้ค่ะ ก่อนจะไปขึ้นรถบัส เก็บเห็ดถั่ว เดินไปดูเห็ดถั่วก่อนว่าที่เขามาทำลายนั้นน่ะ เห็ดถั่วจะยังหลงเหลืออยู่ไหมค่ะ รถบัสจะออกจากสถานีที่ไทม์สแควร์เวลาบ่าย 4 โมง 20 คือ 16 นาฬิกา 20 นาที เดินออกจากอพาร์ตเมนต์เพื่อที่จะไปตรงลานเห็ดถั่วค่ะ ออกจากอพาร์ตเมนต์ประมาณบ่าย 2:30 มั้ง ประมาณบ่าย 2:40 ค่ะ จำได้เพราะว่า ลูกสาวจะต้องรอเอาตั๋ว <laughs> ส่งมาให้ที่รูปภาพนะคะ เพื่อที่จะเอาไปให้คนขับรถบัสเขาดูว่านี่คือตั๋วของเราค่ะ ซึ่งตอนนั้นตั๋วจะทำแบบนั้นได้ตอนบ่าย 2:30จำได้แล้วค่ะ ออกจากอพาร์ตเมนต์บ่าย 4โอ้ย บ่าย 2:40 เสร็จแล้วรีบเดินตรงดิ่งไปตรงนั้นเลย ตรงลานเห็ดถั่ว เพราะว่าเมื่อวันก่อนนั้นนะคะ มีคนไปนึกว่ามีคนไปเขี่ยทิ้ง แต่ที่ไหนได้เขาไม่ได้ไปเขี่ยทิ้ง เขาไปถอนต้นวัชพืช หรือต้นไม้ที่มันขึ้นมาแซมค่ะ แล้วเขาก็ไปเหยียบเห็ดถั่ว ทั้งถอนขุดเห็ดถั่วขึ้นมาเพราะว่าเวลาถอนเนี่ยมันโดนเห็ดอยู่แล้ว แล้วพวกเขาไม่รู้จักว่านั่นคือเห็ด เขาไม่รู้จักว่านั่นคือเห็ดกินได้อะพอเดินไป โอ้โห ไปเจอดอกเห็ดถั่วค่ะ ดอกประมาณนี้อ้อทำคลิปให้ชมแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ พอไปเจอเห็ดถั่วอูดีใจมาก พอเก็บเสร็จ เก็บแบบเร็วเลย เสื้อที่ใส่ไปฮะ คือเสื้อแขนยาวบางๆ ข้างในตัวหนึ่ง ไม่ใช่แขนยาวด้วย เสื้อยืดบางๆ ข้างในตัวหนึ่ง แล้วก็เสื้อหนาวที่เป็นแบบผ้าที่เป็นไม่หนักนะคะ แต่อุ่น โหร้อนมากเลย เพราะว่ามันเก็บแบบรีบค่ะ จากนั้นรีบพอลูกบอกว่าแม่ต้องไปถึงสถานีรถบัสบ่าย 3:30นะ พอออกจากตรงลานเห็ดถั่ว ที่จะไปหาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมันเป็นกลุ่มที่ดอกกำลังสวย ดอกโตกว่านิ้วโป้ง สูงประมาณนี้ค่ะ กลุ่มนั้นคิดว่ามากกว่า 10 กว่าดอก มัวแต่ไปเก็บกลุ่มล่าสุดอยู่ หากลุ่มสุดท้ายไม่เจอ ก็เลยไม่ได้เก็บกลุ่มสุดท้าย มานึกในใจไม่เป็นไรหรอก ไม่เก็บก็ไม่เป็นไร ท่านเจ้าที่เจ้าทางอาจจะกลัวเรามาไม่ทันรถเที่ยวนั้นค่ะ คิดแบบนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าคิดแบบองุ่นเปรี้ยวมะนาวหวาน พอขึ้นรถบัส ซับเวย์ที่สถานีใกล้อพาร์ตเมนต์นะคะ คือตอนเดินไปนะถามผู้ชายคนหนึ่ง "Excuse me, what time is it?" เขาเลยบอกว่า บ่าย 3:22 โอ้ดีใจดีใจ บ่าย 3:22 ทันทันทันนึกในใจแบบนี้นะคะ พอไปถึงสถานีรถซับเวย์เป็นบ่าย 3:33 ทัน เพราะว่าจากตรงนั้นไปไทม์สแควร์ใช้เวลา 7 นาทีค่ะ เพราะรถซับเวย์จะไม่เหมือนรถบัสนะคะ ถ้าไม่มีปัญหาที่เลนรถนะคะ รถเขาวิ่งตรงเวลาอยู่แล้ว ไปถึงไทม์สแควร์บ่าย 3เดี๋ยวก่อนนะคะ บ่าย 3เกือบ 40ค่ะ บ่าย 3:42ดีใจเลยค่ะ โอ้แต่ลืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คราวนี้ก็ต้องไปดูสิคะ เพราะว่ามันจะมีป้ายบอกค่ะว่า gate นั้นถึง gate นี้ไปทางไหน พอดี gate ที่จะต้องไปขึ้นอ่ะ มันคือ gate 81พอไปถึง แถวมันไม่ยาวหรอกค่ะ แถวไม่ยาวเพราะว่าเป็นวันพุธ ถ้าลองเป็นวันเสาร์สิคะ หรือเป็นวันศุกร์สิ จะยาวเหยียดเลยนี่ยังนึกกลุ้มใจนะพรุ่งนี้จะต้องกลับนิวยอร์กซิตี้แล้วเนี่ย รถอย่าแน่นเลย เพราะมันเป็นวันศุกร์ค่ะ ที่มานี้คือลูกสาวคนเล็กเรียนอยู่ที่นี่ไงคะลูกสาวคนเล็กบอกให้แม่มาเป็นเหมือนกับเป็นตัวสำรอง ถ้าคนไข้ cancel เขาว่าอย่างเงี้ย แต่คนไข้ก็ไม่ได้ cancel ค่ะ ดีนะที่ 3 วันเนี้ยฝนตก ถ้าฝนไม่ตกค่ะ มันจะเสียเวลาไปเดินป่า พอมาถึงตรงสถานีรถบัส ก็เหมือนกับสถานีหมอชิตบ้านเรานั่นแหละค่ะ แถวมันจะไม่ยาวหรอก ก็เลยถามผู้ชายคนหนึ่งมองก่อนนะคะว่าจะถามใคร ผู้ชายคนนั้นเขาแต่งชุดคล้ายกับพวกหมอที่นี่ใส่อะที่เป็นกางเกงเหมือนกางเกงนอน แล้วก็เสื้อคอวีแล้วก็แขนแค่นี้ค่ะ นั้นจะดูออกเลยว่า พวกนั้นคือพวกที่ทำงานในโรงพยาบาล ก็เลยตอนที่ถามนั้นไม่รู้ว่าเขาเป็นหมอนะคะ ถามว่า ใช่ตรงนี้ไปนั่นไปนี่เขาบอกว่าใช่ แต่เขาไม่ได้ตอบเขาจะใช้ภาษามือกับพยักหน้าค่ะ จนกระทั่งขึ้นมาบนรถ แต่ผู้ชายคนนั้นยังหนุ่มหน้าตาดี คิดว่าอาจจะรุ่นเดียวกับลูกสาวก็ได้ค่ะ พอขึ้นไปบนรถเห็นตรงหน้าอกเขา มีคำสุดท้ายว่า MD นั่นคือเขาเป็นหมอทั่วไปอะค่ะ ยังไม่ใช่หมอเฉพาะทาง เขียนหน้าอกว่า MD รถบัสเนี่ยสองที่นั่งข้างหลังคนขับ เขาจะไม่ให้คนนั่งนะคะ ถัดมาอีกฝั่งตรงข้ามนั้นสองที่นั่งนั้น ใกล้บันไดเขาก็ไม่ให้คนนั่ง ซึ่งปกติจะชอบนั่งตรงนั้น มันจะมองเห็นวิวแล้วก็ไม่เวียนหัว แต่ทุกวันนี้ตั้งแต่โควิด-19 เขาไม่ให้นั่งนะคะ ตรงนั้นน่ะ ตอนที่โควิด-19 เริ่มระบาดแรกๆในนิวยอร์กซิตี้เนี่ย รถบัสไม่วิ่งหลายเดือนหลายเดือนเลยนะคะ พอขึ้นไปพอรู้ว่าคนนี้เขาเป็นหมอ เริ่มสนใจแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆป่วยบ่อย จะชอบคนที่เป็นหมอค่ะ เห็นแล้วมันชื่นใจยังไงไม่รู้ เขานั่ง นี่ค่ะ ที่นั่งหลังคนขับสองที่ ก็นั่งตรงนี้ ส่วนเขานั่งตรงที่นั่งสองที่นั่งข้างหลัง เป็นแถวที่สองนะคะ ดีนะเขานั่งฝั่งนั้นก็เลยมานั่งฝั่งนี้ค่ะ แต่เขาเป็นหมอ แต่ทำไม คือแต่เขาพยายามที่จะยืดตัวให้นั่งตรง อันนี้โอเคถูกต้อง แต่ที่เขาทำไม่ถูกนั่นคือ ไฟบนรถบัส สงสัยเขาไม่ให้เปิดหรือไงไม่รู้ค่ะ พอรถจะออกแล้วเขาจะปิดไฟ หมอคนนี้แกไม่ได้เปิดไฟตรงหลังคารถนะคะ แกก็เอาโทรศัพท์ของแกเนี่ย มานั่งก้มดูมืดๆน่ะ เพราะทุกวันนี้มันมืดเร็วสักประมาณ6 โมงก็มืดแล้วนะคะ บนรถน่ะ นั่นแหละค่ะ แกทำไม่ถูกนะนั่นน่ะ แล้วบอกเอ แกดูที่จะเรียน หรือว่าแกเรียนต่ออยู่ แต่พวกหมอพยาบาลที่ใส่ชุดทำงานออกมาข้างนอกน่ะ ไม่ควรนะคะ ไม่ควรน่ะ เพราะเชื้อโรคมันเยอะ พอแกนั่งไปสักพัก แกจะมีขวดแอลกอฮอล์เหลวอะค่ะ ที่เป็นเจลอะ แกเอามาไม่ได้มองนะคะ แต่รู้ เพราะแกเปิดดังแครกแล้วก็ปิดควบ จากนั้นก็จะได้ยินเสียงอย่างเงี้ย คิดว่าทุก 10 นาที เลยบอกโอ้โหมากไปแล้วพ่อคุณ ทั้งๆที่ คือที่เขาบอกว่าให้ล้างมือบ่อยๆบ่อยๆหรือว่าเอาแอลกอฮอล์เช็ดมือบ่อยๆเนี่ย ในกรณีที่ว่าเราเดินไปนู่นไปนี่มือเราอาจจะไปจับตรงนั้นตรงนี้นะคะ ไม่ควรที่จะเช็ดบ่อยเหมือนหมอคนนี้บ่อยมากเลยคิดว่าทุก10 นาทีค่ะ แล้วก็โหถ้าแล้วแกไม่ได้สวมถุงมืออยู่แล้วนะคะถ้าสวมถุงมือเนี่ยโอเคเราจะเอาแอลกอฮอล์ มาเช็ดมือบ่อยๆก็ได้ไม่เป็นไรเพื่อความสบายใจมันไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะแต่หมอไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ ทีนี้ก็ลงสถานีเดียวกัน พอแกลุกขึ้นยืนก็ทักทายแกคือทักทายแบบเนี้ย จะใช้แทนคำว่าลาแล้วนะ พอลงจากรถก็ยังหันหลังไปมองแกอยู่เป็นคนที่ชอบหมอจริงๆนะคะ เป็นตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วค่ะ เรื่องที่จะมาเล่าสู่ฟังก็คือนี่แหละว่าหมอคนนี้ทำไมแกใช้ เจล ล้างมือเนี่ยบ่อยเหลือเกินค่ะบ่อยมากๆมากๆเลยแกคาดแมส2อันด้วยนะคะ ตัวป้าเองก็คาดแมส2อันเหมือนกัน แล้วก็ยังคาดถุงยังใส่ถุงมือด้วยค่ะ ถึงบอกว่า ทุกวันนี้คนที่ไม่ออกไปไหนเลยจะปลอดภัยนะคะ คนที่มีธุระความจำเป็นที่จะต้องออก ไปนู่นไปนี่เนี่ยค่ะโอกาสเสี่ยงมันเยอะแต่ก็ป้องกันด้วย คาดหน้ากากแล้วก็ สวมถุงมือพกเจล แล้วที่สถานีรถซับเวย์นะคะเขาจะมีแอลกอฮอล์ขวดเท่านี้ค่ะ ขวดเท่านี้ <laughs> ขวดเท่านี้แล้วที่เอากดมันก็จะเป็นน้ำโอ้โหเปียกเยิ้มเลยแต่ชอบนะคะโอ้จะทา อะไรหรือถ้าถือทิชชู่ไปเนี่ยค่ะจะเอาทิชชู่นี้รองที่แอลกอฮอล์แล้วก็ให้จนชุ่มเลยก็ถือไปแบบนั้นแหละเพราะบางครั้ง เผื่อรถซับเวย์เต็ม มันจำเป็นที่จะต้องจับราวนะคะเพราะว่าถ้าไม่จับมันจะล้ม พอเราจับเนี่ยมันเปื้อนแล้วสิ่งสกปรกเชื้อโรคก็เอาแอลกอฮอล์ในทิชชู่ที่เปียกๆเนี่ยค่ะเอามาล้างเอามาเช็ดนะสะดวกกว่าที่ต้องไปเปิดฝาขวดค่ะไว้พบกันใหม่วิดีโอต่อไปนะคะขอบคุณมากๆที่สละเวลาเข้ามาชมขอบคุณที่ช่วยกด Subscribe ให้สวัสดีค่ะ ในถาดนี้ เป็นเห็ดถั่วแช็กกี้เมนกับ ฮันนี่ไม่ใช่ค่ะ กับ Hen of the Wood หรือเห็ดแม่ไก่ อบอร่อยมากเลย มันจะมีรสคล้ายๆกับ หอยหลอด ทอด แล้วก็คล้ายทั้งปลาหมึก ทั้งหมูทอดทั้งเนื้อทอดทั้งปลาทอด อร่อยมากๆเลยเนี่ยค่ะ อร่อยจริงๆ